ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องแฮก แฮกเฟซนะคะ จะบอกว่าเมื่อคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะไปลงคลิปของน้องมิวนะคะ เป็นนางเอก แสดงละครคุณธรรมนะคะ น้องโดนแฮกเฟซนะคะ แต่จะบอกว่ากระบวนการแฮกเฟซของน้องนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ อ่ะทำ ยังไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะคะ หลอกให้น้องคีย์เข้าหลังบ้านของน้องแล้วให้คีย์ โอนถ่ายนะคะ โอนถ่ายผู้ดูแลนะคะ คือ portfolio นั่นเองนะคะ โอนถ่ายผู้ดูแล ซึ่งน้องก็อ่ะก็นึกว่าจะให้แบบเช็คงานอะไรเงี้ย น้องจะเข้าใจว่าอย่างนั้น อ่า ในส่วนของตัวเจออนที่โดนแฮ็กไปนะทุกคน จะบอกว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งเจออนเจอระดับมืออาชีพมาก วันที่โดนแฮ็กคือ อ่า เจออนแค่เล่นเฟซอยู่ดีๆ เล่นหน้าฟีดอยู่ดีๆนะคะ ก็มีข้อความหนึ่งขึ้นมาตึ้ง ให้ใส่ password แต่ไม่ได้ใส่นะคะ เจออนไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้ว ทุกอย่างก็หาย หายวับไปเลย <laughs> คือมันหายวับไปเลยอะทุกคน คือระดับเทพมาก หายวับไปเลย แล้วก็ พอออกระบบดูไปเช็คก็นึกว่ามันหลุดออกจากระบบ เราก็ไม่เข้าใจเนาะ เราก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ คือออกไปเช็คดูระบบด้านนอกนะคะ สรุปว่าช่องทางการเข้าทุกสิ่งอย่างของเฟซเราโดนขโมยไปแล้ว โดนขโมยคือโดนแฮ็กแฮ็กแบบ แฮ็กแบบเทพจริงๆทุกคน คือขั้นเทพมาก อาจจะที่บอกว่าที่น้องเขาลงคลิปนะคะ ก็ เขายังมีให้หลอกเข้าไปหลังบ้านและให้คีย์อีเมลนะคะ อ่า คือหลอกให้โอนถ่ายผู้ดูแลนั่นเองนะทุกคน จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า แต่เจ้าอ้อนนี่เจอแบบแฮกเกอร์เทพมากค่ะทุกคน มันจะลักษณะมันอ่าการแฮกมันจะไม่เหมือนกันนะ โอเคทุกคน เตือนภัยไว้ก่อนนะ ระวังกันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้แฮกเกอร์ระบาดมาก บ๊ายบายค่ะ